มาดำนากันต่อ ฝนก็ตกยิกๆ ฝนตกเรื่นเรื่น ตอนที่ กำลัง สดชื่น สดชื่น กลิ่นไอดินไอฝน นี่เราก็ไม่ได้ว่าอยู่ที่กรุงเทพไม่ดีนะ อยู่กรุงเทพมันก็ดีมีงานทำ แต่ อยู่กรุงเทพเนี่ยต้องบอกกันตรงๆว่าเจอปัญหานี้ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางเสียง อยู่ในเมือง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานตลอด ช่วงหน้าฝนก็ดีหน่อย มีฝนช่วยชำระล้าง แต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหบางที บางวัน ที่ผมกรุงเทพอยู่ๆมืดครึ้มอ้าว นึกว่าฝนจะตก พอไปดูข่าวไม่ใช่ฝน มืดครึ้มฝนอาไอ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพียบ มันก็เลยดูมืดนะดูมืดเหมือนฝน ช่วงหน้าหนาวที่อื่นก็หนาวกัน แต่ที่กรุงเทพไม่หนาว อ่ะเป็นเพราะว่าหนึ่ง มีชั้นบรรยากาศที่ร้อนนะท่านมีชั้นบรรยากาศ ด้านล่างที่มันร้อนมัน อบอวลไปด้วยควันรถควันอะไร มันทำให้บรรยากาศ ที่มันหนาวเนี่ยข้างบนเนี่ยแต่ไม่ไม่ถึงข้างล่าง เออ มันเหมือนมีเกราะป้องกันจาก เอ่อพวก บรรยากาศหนาว หน้าฝนก็กรุงเทพก็ฝนไม่ค่อยตก หน้าหนาวก็ค่อยหนาว มันเป็น มันเป็นเหมือนมีโลกกำบังไว้อยู่ กำบังไว้จากฤดูกาล เพราะรถมันหนาแน่นไง รถมันหนาแน่นก็พากันปล่อยควันปล่อยก๊าซ พอฝนมันจะตกมันมาเจอ ชั้นบรรยากาศที่เหนือกรุงเทพแล้วมันก็ มันก็ตกไม่ได้ เพราะชั้นบรรยากาศ มันช่าง หนาแน่นเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปกรุงเทพอีกทีนึงเนี่ยแถวที่เคยอยู่นะจะเปลี่ยนไปเยอะแล้วล่ะ เห็นเพื่อนที่ไปกรุงเทพนะ คนที่เขาแต่งงานที่ผมไปร่วมงานแต่งวันนั้น ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว ซอยผมเคยทำงานอยู่กรุงเทพอยู่แถวเขตประตูน้ำนะท่าน แต่แถวนั้นแหละ เพชรบุรีซอยห้าซอยสิบประมาณนี้ที่ผมอยู่นะซอยเจ็ด แถวนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามีตึกโผล่ขึ้นมาใหม่เยอะเลย จริงไหมทุกทุกคน มีตึกโผล่ขึ้นมาใหม่เพียบเลย อีกจากนี้ไปประมาณร้อยปีเนี่ยผมว่า ในอนาคตนะ กรุงเทพอาจจะย้าย หรือว่าก็ใหญ่ขึ้น ขยาย อาจจะ มีบ้านเรือนประชาชนเพิ่มขึ้น ป่าก็จะลดลง บ้านคนก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอ้ถ้าอีกสัก สามร้อยสี่ร้อยปีข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้จะได้เกิดอีกหรือเปล่า ผมว่าสามร้อยสี่ร้อยปีข้างหน้าเนี่ยคงจะไม่ได้ขี่รถกันแล้วมั้ง คงจะขี่ยานอวกาศกันแล้ว เพราะว่ามันทันสมัยแล้ว เห็นไหมหลังๆนี่ประเทศ ประเทศจีนประเทศสหรัฐประเทศที่เขา ร่ำรวยเขาผลิต รถที่ล้อไม่แตะถนนเป็นการใช้ เอ่อ เรียกอะไรพลังงานแม่เหล็กนะฮะ รถไม่ต้องมีล้อต่อไป เขาทำเหมือนรถไฟรถไฟลอยฟ้า ใช้ราง ที่เป็น แม่เหล็ก นะใช้แม่เหล็ก นะฮะยก เริ่มเม็ดใหญ่แล้ว คงจะต้อง พอเท่านี้แหละท่าน ในกำมือนี่พอแล้ว เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้ว อืมเร่งมือก่อน เดี๋ยวจะเปียก ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ต้องถอยก่อนแล้วมั้งนี่ หนักแล้วทุกท่าน ไม่สบายเนาะ ตกแล้วนะพี่น้องเอ้ย พอก่อนนะทุกท่านเพราะว่าฝนตกแล้ว ดำได้ สองมัดใช่ไหม เออ ดำได้สองมัด สองมัดหรือว่ามัดเดียวโอ้ดำได้มัดเดียว โอเค ฝนตกแล้ว ต้อง พอก่อน เหลือก้าอยู่เท่านี้ เดี๋ยวลงมาตอนเย็นก็คงจะหมดไปอีกสักสี่ห้ามัด ถอยก่อนทุกท่านฝนตก โอ้โหนี้น่าจะตกทั้งวันนะนี่ ผมว่าจะไป ไอ้นั่นบ้านลุงเลื่อนช่วงสายอ่ะ ช่วงช่วงสายว่าจะไปทำ ขึ้น ตีแบบเอาไว้ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ